สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ วันนี้ชวนชม 1 คันนะครับ Toyota Corolla altis นะครับ รถปี 2001 เกียร์ออโต้ 1.8 ระบบ LPG นะครับ คันนี้สีสวยอยู่นะครับ ตอนนี้ลองไปชมดูได้นะครับ อยู่แถวปทุมธานีโทรเจรจาสอบถามทดลองขับต่อรองราคากันดูนะครับ ถ้าต่อดีน่าจะได้ราคาสวยๆนะครับ ตอนนี้เขาเปิดมาที่ 79,000 บาทนะครับ สนใจไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ altis เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิก ถ้าใครยังไม่มีความรู้และยังไม่เข้าใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ใน altis ขับอะไรแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งใน YouTube นะครับ มีคนรีวิวไว้นะครับ ข้อดีข้อด้อยข้อเด่นนะครับ ลองไปศึกษาดูก่อนได้เลยสำหรับใครที่พร้อมและชอบแนว LPG นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจ LPG ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังสวยอยู่ครับ ที่เหลือไปทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้ามีรถยังไม่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาลงท่านจะได้เข้ามาเลือกมาชมมาซื้อได้ทันนะครับ นี่นะครับภายในเป็นแบบนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ไปเช็คพาเพื่อนไปช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ ถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ altis ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ทุกท่านตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ หาเป้าหมายมาให้ที่เหลือก็ต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ